สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ ทักทาย FC ทุกท่านนะครับ ยามเย็นๆแบบนี้นะครับ แมงกะบี้ก็คลิปนี้ก็มาเล่าข่าวนะครับ เป็นคลิป คู่รักต่างวัยนะครับ บ้านดงสารนะครับ ที่ มีกระแสอยู่ณขณะนี้นะครับท่าน ครับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงน้องตั้งกันบ้างนะครับ น้องตั้งตอนนี้ นะครับ ล่าสุดน้องตั้งเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มีการ เคลื่อนไหวอย่างไรบ้างนะครับ ก็เท่าที่แมงกะบี้นะครับ ดูใน สื่อโซเชียล นะครับ ซึ่งผมก็ติดตามทั้งเฟซแล้วก็ทาง TikTok นะครับ ส่วนช่อง YouTube นะครับรักต่างวัยก็คือไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีการลงคลิปใดๆนะครับ ส่วน เฟซนะครับ ก็มีการลงแบบสตอรี่นะครับ ลงคลิปแบบสั้นๆ นะครับ ใส่เสียงเพลงนะครับ ก็ถ่ายตัวเองแล้วก็ใส่เสียงเพลงอะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนมากน้องตั้งก็จะ ชอบตามภาษาวัยรุ่นนะเนาะสตอรี่เนี่ยก็เป็นอะไรที่หลายๆท่าน นะครับได้ใช้ได้เล่นนะครับ ก็เหมือนกันใน TikTok น้องตั้งก็ถ่ายแบบ คลิปสั้นๆนะแล้วก็มาลง TikTok อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือตอนนี้ความเคลื่อนไหว การโพสต์หรือการพิมพ์ข้อความอะไรไม่มี นะครับไม่มีเกี่ยวอะไรกับยายจันลาอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับทุกท่าน ก็จริงๆนะครับผมก็พอรู้นิสัยน้องตั้งอยู่นะครับ จริงๆน้องตั้งเนี่ยเหมือนแบบ ไม่ค่อยสนใจข่าวคราว นะครับ ไม่ได้สนใจข่าวคราวอะไรเลยนะครับ ก็ อาจจะมีเล่นโซเชียลบ้าง แต่ อาจจะไม่ค่อยดู YouTube หรือเปล่า นะครับ เราก็ไม่รู้นะว่า เขาทำอะไรบ้างนะครับ แต่เขาไม่ค่อยสนใจนะครับ ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับ แต่ ถ้าถามว่ามันก็ดีไหมมันก็มีส่วนดีนะที่แบบว่าไม่ต้องรับรู้เรื่องราว ใช่ไหมครับ ไม่ต้องรับรู้เรื่องราวว่า ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็คิดว่าน้องตั้งเนี่ยเขาก็คิดว่าตัวเองก็ เหมือนเด็กทั่วไปเหมือนคนปกติที่แบบ เวลามีชื่อเสียงมาก็รู้สึกธรรมดาเฉยๆ อะไรประมาณนี้ครับ ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นดาราหรืออะไรประมาณนี้ นะครับ ก็ต้องแบบว่า ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เลยว่า น้องตั้งเนี่ยเขาจะไปในทิศทางไหน นะครับ ก็คือตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่ายังไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรนอกจากโพสต์สตอรี่เล่นลงไปวันๆนะครับ ไม่ได้มีคลิปพูดไม่ได้มีอะไรเลย นะครับ เขาอาจจะไม่ถนัดก็ได้นะครับทุกคนนะครับ ในการทำคลิปลง YouTube หรือ การอัดคลิปถ่ายชีวิตประจำวัน จริงๆ ถ้าน้องตั้งเนี่ยไม่ได้อยู่กับยายจันลาเนี่ยก็ยังสามารถทำช่อง YouTube ได้นะ ก็คือ หาถ่ายอะไรไปเรื่อยครับถ่ายนู้นถ่ายนี้ถ่ายตัวเอง ก็ยังมีคนดูเยอะนะครับแล้วก็ยังสามารถเปิดสร้างรายได้ได้เหมือนกันนะครับแต่คราวนี้เขาไม่เอาแล้วนะ ก็คือไม่ถ่ายไม่อะไรก็คือ ใช้ชีวิตอยู่ในโลกของส่วนตัวของน้องตั้งไป นะครับ ก็ สู้กันต่อไปนะครับน้องตั้งก็นะ ก็เริ่มโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ น่าจะ อายุน่าจะ20แล้วมั้ง19ย่าง20ประมาณนี้แหละครับ ส่วนยายจลานี่ก็น่าจะ57ย่าง58หรือเปล่า นะครับประมาณนี้นะครับซึ่ง อายุทั้งสองคนน่ะมันห่างกันมากนะครับมันอยู่กันคนละวัย นะครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าเรื่องความรักเนี่ยมัน ในมุมมองสำหรับผมมองค่อนข้างยากนะ รักต่างวัยค่อนข้างยากนะครับหมายถึง มันคนละวัยกันด้วยนะครับ นะ คนละความคิด นะครับแรกๆมันอาจจะมีความคิดตรงกัน แต่พออยู่ไปนานๆ เหมือนความคิดเปลี่ยน นะครับเหมือนความคิดเปลี่ยนนะครับมันก็เลยแบบว่า ลงเอยนะแบบนี้ นะครับ บางคนไม่รู้นะ บางคนไม่รู้ข่าวคราวอะไรเลยว่า เนี่ยยายจลากับน้องตั้งเนี่ยเลิกกันไม่มีใครรู้นะ ยิ่งในทางโซเชียลทาง TikTok เนี่ยไม่มีใครรู้นะครับ ก็จะมีคนที่ดูทาง YouTube อ่ะก็พอจะรู้เรื่องราว แต่ใน TikTok ไม่มีใครรู้ <laughs> นะครับ ไม่มีใครรู้นะครับ ก็ถ้าใครอยาก เห็นน้องตั้งออกคลิปนะครับ น่าจะมีแค่ผมช่องเดียวนะที่จะสามารถ นำภาพน้องตั้งมาออกคลิปได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คือผมต้องคุยกับน้องตั้งก่อนว่า ให้ถ่ายคลิปได้ไหม นะครับ ถ้าน้องตั้งเขาบอกเขาไม่อยากออกสื่อก็แสดงว่าถ่ายไม่ได้นะทุกคน นะครับ ก็เอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าเกิดว่าน้องตั้ง ไม่ถ่ายคลิปออกสื่อก็เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพนิ่งแบบ คู่กับน้องตั้งคู่กับน้องตั้งให้ FC ได้คิดหายคิดถึงกัน นะครับแค่ถ่ายรูปไม่เป็นอะไรหรอกนะครับถ้าสมมุติว่าน้องตั้งเขาไม่ได้ให้สัมภาษณ์หรือ ไม่ได้ให้ถ่ายคลิปก็ถ่ายแค่รูปนิ่งมาภาพนิ่งมาให้ FC ได้เห็นกัน ว่าล่าสุดปัจจุบัน เขาเป็นอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะถาม เขานะเขาเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมแล้วการเป็นอยู่เป็นยังไง นะครับทุกวันนี้น้องตั้ง ได้ทำงานไหม นะครับ อยู่กับยายทำอะไรบ้างนะครับ ก็ ต้องรอผมนะทุกคนนะประมาณ2 เดือนนับไป มกรากุมภา อาจจะกลางเดือนกุมภาหรืออาจจะปลายเดือนกุมภานะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน เพราะว่า แมงกะบี้ขอทำธุระที่บ้านก่อน นะครับ ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ จริงๆอ่ะอยากจะไปตอนนี้เลยแต่ไม่ได้นะครับ ธุระผมยังไม่เสร็จนะครับ เชื่อว่า FC หลายคนเนี่ยอยากรู้เรื่องราว ทั้งน้องตั้ง กับยายจลาว่า อยู่ยังไงทำอะไรอยู่ นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ลูกสาวของยายจลาเนี่ยก็ได้เดินทางกลับไปทำงาน ในเมืองเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีใครถ่ายยายจลาครับไม่มี ต้องบอกเลยว่าไม่มี นะครับไม่มีใครถ่ายเลยนะครับ FC ก็จะต้องรอนะรอผมนี่แหละนะครับในความหวัง <laughs> ความหวังของหมู่บ้าน นะครับ แต่ของผมอะผมคิดว่าถ้าผมไป หายายจลาเนี่ยน่าจะได้ถ่าย นะครับ คิดว่าน่าจะได้ถ่ายนะ ครับก็หาซื้อของอะไรไปฝากเขาด้วยนะครับ ก็พูดให้กำลังใจนะครับ ก็อย่างที่ว่าเนาะ ใช้ชีวิต แบบ อยู่แบบเป็นโสดแล้วกันคือว่าเลิกกันแล้วนะมันก็ต้องแบบ อยู่แบบเป็นโสด นะครับ จะมีใหม่หรือไม่มีมันก็อยู่ที่เขา นะครับ แต่ผมไม่รู้นะ <laughs> ด้วยวัยของยายจลาเนี่ยจะสามารถมีใหม่ได้ไหมหรือ ไม่เอาแล้ว กับชีวิตคู่ หรือยังไงผมไม่รู้นะ แต่น้องตั้งเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าน้องตั้งเขา อยู่ในวัยหนุ่มครับ ยังไงเขาก็ต้องมี นะครับไม่ช้าก็เร็วถ้าเลิกกับยายจลาไปแล้ว มันก็เป็นธรรมดาของเด็กหนุ่ม นะครับ ผมก็ไม่รู้เขานะว่าเขาเนี่ยถ้าเขาเลิกกับยายจลาไปแล้วเนี่ยเขาจะ กลับไปชอบคนแก่ไหมหรือเขาไม่ชอบแล้วหรือเขาจะชอบเด็กไปเลย หรือจะชอบรุ่นเดียวกันไปเลย สาวๆหน้าตา ดีๆ นะครับสาวน้อยนะครับที่กำลังแบบโตเป็นสาวนะครับ อันนี้มันก็อยู่ที่ของเขาอะเนาะทุกคน นะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วว่า เขายังอยู่หมู่บ้านเดียวกัน ก็คือหมู่บ้านดงสาร บ้านยายจลาเนี่ยอยู่ท้ายบ้านเลยอยู่แบบท้ายสุดเลย นะครับอยู่แบบท้ายสุดเลยดีกว่าในหมู่บ้านดงสารเนี่ยนะครับ บ้านยายของน้องตั้งเนี่ยอยู่ประมาณ เลยกลางหมู่บ้านมานะครับอยู่ช่วงประมาณเลยกลางหมู่บ้านมานะครับไม่ไกลเท่าไหร่ นะครับ ที่ดงสาเนี่ยเอกลักษณ์ของบ้านดงสาเลยก็คือว่าควายเยอะ นะครับชาวบ้านเลี้ยงควายกันเยอะมาก นะครับ แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่ลึก ต้องบอกกับ FC นะครับว่าหนทางที่ไปบ้านดงสาเนี่ยไม่ใช่แบบง่ายๆ นะครับถ้าแมงกะบี้ออกมาจากอำเภออากาศอำนวยเนี่ย ต้องขี่รถมอเตอร์ไซค์มาทางบ้านโพนงามก่อนเลย นะครับ ขี่มาบ้านโพนงาม แล้วก็มาทางบ้านถ้ำเต่า นะครับออกมาตรงหนองสามขาแล้วก็เลี้ยวเข้ามาอีกข้างในอีก นะครับ กว่าจะเจอเนาะ มันก็จะมีบอกว่าอะไรนะบ้านดงเสียวอะไรสักอย่างบ้านดงเสียวอะนะที่ผมพอจำได้นะ คือผมเนี่ย จำเส้นทางได้เพราะว่าผมไปถ่าย ตั้งแต่ครั้งนั้นนะเนาะทางมันก็ไม่ค่อยดีหรอกนะครับทางที่ไปอะนะ กลางคืนเนี่ยอย่าไปนะครับทางไม่ค่อยดีแล้วมันเปี่ยว กลางคืนเปี่ยวมากนะครับทุกคน ถ้าไปกลางวันเนี่ยยังโอเคหน่อย นะครับ ก็ไม่รู้นะผมบอกเลยว่า2 เดือนข้างหน้า เขาอาจจะไปที่อื่นแล้วก็ได้นะหมายถึงว่าสมมุติ ถ้ายายจลาอยากจะไปอยู่กับลูกสาวที่กรุงเทพ เขาอาจจะไม่อยู่ดงสาแล้ว หรือน้องตั้ง อาจจะไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งอาจจะไปทำงานหรืออาจจะไปบ้านญาติหรือบ้านอานะครับ ก็อาจจะไม่เจอ นะครับผม มันก็เป็นไปได้ นะครับ คราวนี้นะครับ เราก็ต้องมาคุยกันต่อว่านะครับ ทั้งสองคนเนี่ยนะครับ มันจะมีโอกาสไหมครับจะมีโอกาสไหมที่แบบว่ามาเคลียร์ใจกันอีกทีนึง แล้วมันสามารถกลับมาแบบเป็นคู่รักต่างวัยกันได้เหมือนเดิมไหมอันนี้เราก็ไม่รู้นะ ของผมเนี่ยก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน เราก็ต้องเดากันทั้งหมดอ่ะ ผมก็คิดว่า 50-50 อาจจะเป็นไปได้และอาจจะเป็นไปไม่ได้ที่ทั้งคู่จะกลับมา return กัน ผมก็ค่อนข้างยากเหมือนกัน นะครับ เพราะว่าเขาอยู่กันมาก็หลายปีแล้วแหละนะครับแต่ระหว่างที่เขาอยู่กันมานั้นน่ะ มีเรื่องราวอะไรต่างๆที่สองคนน่ะเขารู้เราคนภายนอกไม่รู้ นะครับนี่คือเหตุผลหลักๆที่ คนน่ะ มักจะเลิกกันก็เพราะสาเหตุนี้แหละ นะครับคือมันเป็นเรื่องของคนสองคน นะครับเวลามีปัญหาอะไรกันเวลาทะเลาะกัน ชีวิตคู่ไม่ธรรมดาครับ เหมือนลิ้นกับฟันอ่ะมันก็ต้อง กัดกันเป็นเรื่องธรรมดา นะครับ เราไม่รู้หรอกว่าเขาทะเลาะอะไรกันหรือมีปัญหาอะไรกันนะครับ ถ้า FC เดาก็คงจะเป็นเรื่องผู้หญิงใช่ไหม ถ้าเดาเลยก็น่าจะมาจาก เรื่องที่น้องตั้งมีผู้หญิงแล้วยายจลาก็อาจจะเกิดอาการไม่พอใจ นะครับอะไรประมาณนี้ ถ้าสมมุติว่ายายจลาไปมีผู้ชายเนี่ยมันเป็นไปค่อนข้างยากใช่ไหม ยากเนาะ เพราะยายจลาก็อายุเยอะแล้วจะไปมีผู้ชายใครอีกล่ะ นะครับ ได้ แฟนเด็กแบบน้องตั้งอ่ะยังจะไปหาคนแก่อีกก็ผมก็ว่าไม่ใช่หรืออาจจะไปหาเด็กหนุ่มคนอื่น ก็เป็นไปไม่ได้ นะครับ ก็เป็นไปไม่ได้แน่ นะครับสาเหตุ หลักๆหรือถ้า FC เจาะจงก็น่าจะเป็นทางน้องตั้งนี่แหละที่ มันจะมีแนวโน้มมากกว่าที่ เป็นฝ่ายที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงไป นะครับระหว่างคนสองคนนี้ น้องตั้งน่าจะเป็นคนที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะที่สุด นะครับ แต่ผมมองนะในความรักของคนทั้งสองคนนี้เนี่ย นะครับ ก็เหมือนกับ เขาเรียกยังไงนะ เหมือนความสัมพันธ์เหมือนแม่กับลูกอะนะ ถ้าคนไม่รู้อะนะครับนึกว่าแม่กับลูกหรือไม่ก็ยายกับหลาน ถ้าไม่ได้เปิดตัวคู่รักต่างวัยนะ ไม่มีทางครับคนอื่นจะไม่มีทางเด็ดขาดว่ามองสองคนนี้เป็นผัวเมียกันไม่มีทาง ผมเองก็ไม่เชื่อแหละนะครับว่าคุณสองคนน่ะเป็นผัวเมียกันเราไม่เชื่อ โอ้ ต่างกันมากนะครับจะเป็นไปได้ไง นะครับ ใช่ไหมทุกคนทุกคนก็ไม่เชื่อใช่ไหม แต่จริงๆมันก็เป็นไปแล้วแหละ ก็ต้องเชื่อไป นะครับไม่เป็นไร นะครับ ก็ให้กำลังใจกันทั้งคู่นะครับ ต่างคนต่างมีประสบการณ์เรียนรู้กันในระยะเวลาที่อยู่ด้วยกัน นะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่า ถ้าเขาสองคนน่ะเจอหน้ากันน่ะเขาจะทักกันไหม เขาจะคุยกันหรือเปล่าหรือแบบเจอหน้ากันต่างคนต่างเมินไปหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะทุกคนมันตอบไม่ได้นะครับมันตอบไม่ได้เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องรอผมคนเดียวที่จะ ได้ ทราบข่าวคราวของทั้งสอง ถ้ารอลูกสาวยายลากลับมา เราก็ไม่รู้หรอกว่าลูกสาวยายจลาน่ะจะกลับมาช่วงเทศกาลไหน แต่ปีใหม่ได้กลับอยู่แต่สงกรานต์ได้กลับหรือเปล่า ถ้าไม่ได้กลับก็คงจะเป็น วันแม่หรือเปล่าหรือเทศกาลอื่นหรือเปล่าหรือไม่ได้กลับเลยหรืออาจจะปีละครั้งหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งมันจะนานมาก นะครับ ก็ รอก่อนนะทุกคนเนาะนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรา นะครับดูเหตุการณ์อันนี้ไปก่อนนะครับ2เดือนเนี่ยไม่ถึง2เดือนหรอกแป๊บๆเดี๋ยวก็ถึง นะครับในสิ่งที่ FC อยากรู้อยากเห็นว่าเป็นยังไงกัน ตกลงมันจริงไหมอะไรไหมนะครับเดี๋ยวจะได้รู้นะครับ บางคนก็ บอกว่าทำไมไม่ไปถ่ายเขาเลยนะครับ จะไปถ่ายอะไรยังไงก็ผมอยู่ต่างจังหวัดอยู่กำแพงเพชร ยายจันลากับน้องตั้งอยู่สกลนคร มันห่างกันมาก มันห่างไกลกันมากนะครับ มันห่างไกลกันมากก็จะไปยังไงล่ะนะครับผมก็ยังไม่พร้อมไปตอนนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า รอก่อนแค่นั้นเองนะครับ คือ คนสองคนนี้นะครับเขาก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ คนรู้จักเขาเยอะ นะครับเพราะว่าเขาได้ออกข่าวออกสื่อปุ๊บ ยิ่ง มันเป็นสิ่งอะไรที่แบบเขาเรียกไงแปลกอะ คือคำว่าแปลกนี่คือไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ค่อยมีปรากฏการณ์ที่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ถ้าเป็นทางฝั่งผู้ชายที่อายุมากๆแล้วแต่งงานกับเด็กรุ่นหลานรุ่นเหลนเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอีก นะครับสังคมก็มองว่าไม่ใช่เรื่องแปลก เรื่องธรรมดาเห็นจนชิน แต่เขาเนี่ยมาถึงผู้หญิงแก่คราวยายเนี่ย มาอยู่กินอยู่กับเด็กรุ่นหลานรุ่นเหลนเนี่ยมันเป็นไปได้ยากนะครับทุกคน มันเป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้น นี่แหละคือจุดสนใจที่ทำให้คนหันมาสนใจรักต่างวัยบ้านดงสาร ที่อยู่จังหวัดสกลนคร นะครับ แต่ มันก็ได้ปิดตำนานลงไปแล้ว นะครับ ไม่รู้ว่าเขาสองคนจะหวนกลับมา return กันอีกหรือเปล่า นะครับ ก็ไม่แน่นะทุกคนนะ อันนี้ก็ให้คำตอบไม่ได้ถ้าเขาสองคนมา return กัน ผมอาจจะเป็นคนถ่ายทอดเรื่องราวอีกก็ได้นะครับแต่เราก็ไม่รู้แต่ผมว่าไม่น่าจะ <laughs> ขนาดรอบแรกผมไม่ถ่ายผมยังไม่ค่อยได้ถ่ายเลย นะครับขนาดรอบแรกนะที่ผมไปถ่ายผมยังไม่ค่อยได้ถ่ายเลย <laughs> โอกาสที่จะ เขามาครองรักคู่กันแล้วให้ผมถ่ายค่อนข้างยากเหมือนกัน <laughs> ยากผมฟันธงเลยว่ายากนะครับ คืออย่างนี้ทุกคน แล้วแต่ผลบุญผลกรรมกันแล้วกัน ตักบาตรร่วมขันทำบุญร่วมชาติกันมาก็คิดเสียว่า มีบุญกุศลต่อกันแค่นี้นะครับเกิดมาเจอเกิดมาเป็นชีวิต ผัวเมียกันแค่นี้ ถ้าวันหนึ่งเลิกลากันก็ให้ถือซะว่าหมดบุญต่อกัน นะครับอาจจะไม่ใช่คู่แท้กันเลย ไม่ใช่เนื้อคู่กันแต่มีบุญสัมพันธ์กัน ช่วงหนึ่ง ที่ต้องมาเจอกัน แล้ว มันหมดบุญแล้วอ่ะ ก็ถึงเวลาต้องไป นะครับ FC บางคนบอก อย่าใจลาปล่อยเด็กไปเถอะ ปล่อยเด็กให้ไปมีอนาคตเถอะนะครับแหมหลายคลิปเหลือเกิน <laughs> นะครับ จะพูดยังไงเดี๋ยว ยายจันลายังไม่ทันปล่อยเลยเด็กไปแล้วนะครับไม่ใช่ <laughs> นะครับ ไม่ต้องบอกยายจันลาหรอกนะครับเด็กไปแล้วนะครับเด็กไปก่อนแล้ว นะครับไม่ต้องรอ <laughs> นะครับ มันก็อยู่ที่เขาสองคนตัดสินใจกันนะครับ ก็เราก็ได้ฟังคำยืนยันจากปาก ของยายจันลา นะครับ แน่นอน นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้สภาพบ้านยายจันลาเป็นอย่างไรนะอาจจะเหมือนเดิมแหละ <laughs> ผมคิดไปว่ามันต้องเหมือนเดิมอ่ะ มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกนะครับ เพราะเรารู้ สภาพแวดล้อมเป็นอย่างไรนะครับ อันนั้นก็เป็นบ้านเขาเนาะเราก็ไม่ยุ่ง เขาจะอยู่ยังไงจะกินยังไงก็เรื่องของเขา นะครับเขาสะดวกแบบนั้นก็ เนาะ คืออย่างเราอ่ะ เราก็อยู่ของเราอย่างเงี้ย ใครมามองบ้านเราอย่างงู้นอย่างนี้ก็เราอยู่อย่างเงี้ย นะครับใช่ไหม แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับทุกคน ให้เขาได้ใช้ชีวิตต่อไป นะครับเขาทั้งสองคนน่ะ ยังมีลมหายใจ ยังกินข้าวได้ยังทำงานได้ ไม่มีอะไรน่าห่วง นะครับ ขออย่างเดียวอย่าคิดสั้นจริงๆนะอย่าคิดสั้นเด็ดขาด ชีวิต มีคุณค่า นะครับ ถ้าใครคิดสั้นฟูมฟักเสียใจอกหักนะครับให้ใช้ธรรมะ เป็น เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะทุกคนนะ แค่อกหักเอง ถ้าถามว่าใครอกหักดีเนี่ยคู่นี้ ยายจันลาอกหัก น้องตั้งอกหักใครอกหัก หรือ FC ใช่ไหมที่ดูผมอยู่อกหักใช่ไหม ใครอกหักวะเนี่ย นะครับไม่รู้ครับว่าใครอกหักนะฮะแต่ปล่อยเถอะช่างเถอะ ใครจะอกหักยังไงไม่สนใจหรอกนะครับ เอา เขาเรียกว่า ชีวิตของเรา นะครับให้ดีขึ้นก็พอนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะรู้ความเคลื่อนไหว เรื่องราวของทั้งสอง ยายจันลากับน้องตั้งนะครับ ก็รอแมงกะบี้เดินทางไปสกลนครก็แล้วกัน นะครับ ก็ผมเองตอนนี้ผมก็ ทำธุระอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ผมก็ได้วางแผนการทำงานเอาไว้แล้วในปีนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยไป นะครับ ทำอะไรต่างๆให้แล้วเสร็จก่อนนะครับทุกท่าน ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่มาติดตามรับชมคลิปเล่าข่าว คู่รักต่างวัยแห่งบ้านดงสารกันนะครับ ผมอาจจะเล่าได้ ไม่ได้มากเท่าไหร่นักนะครับ เราก็เข้าใจว่าทั้งสองเลิกกันแล้ว นะครับ บางคนก็บอกเล่าอะไรมากมาย นะครับ ก็ว่าไป ถ้ามันมีเรื่องราวอะไรตื่นเต้นก็อยากจะเล่าหรอกนะครับ ก็รอดูว่ามันจะมีอะไรตื่นเต้นไหม ถ้ายังไม่มีก็เอาไว้ก่อน ถ้ามีเดี๋ยวเล่าให้ฟัง นะครับ ถ้าใครอยากเห็นภาพทั้งสองอยู่ในวิดีโออีกครั้ง เดี๋ยวรอผม เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู นะครับ รอผมก่อนนะครับ นะโอเค ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับทุกท่าน ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่เข้ามารับชม คลิปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ